ใครมี Snack Jack ชู Snack Jack ขึ้นมาครับ มีรูปผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับน่าอายจัง เราถือว่า Snack Jack ทำได้หลายอย่างนะครับเป็นอาหารยอดคุณก็ได้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอาหารเจได้และนอกจากนั้นใครมีอยู่เราสามารถทำมันเป็นเครื่อง percussion ได้นะครับทุกคน กลองขึ้นมา เขย่า Snack Jack เป็นกับเครื่องกำกับจังหวะนะครับไว้ไม่มีไม่มีต้องรีบไปซื้อนะครับ โอ้ ร้องด้วยกัน หยุดเลยหยุดเลยนะครับ การดูฟรีในห้างนี่ต้องอาศัยการร่วมมือนิดนึงนะครับ ชั้นสองโอเคนะพอโหโหเราฮิ้วต่อนะโอเคนะโอเคนะโอเคนะร้องมาโอ้ ยบางกะปิ โอ้ยบางกะปิ มาลูกเอ๋ย มาลูกเอ๋ยชู มาลูกเอ๋ย มองนานแล้วนะเว้ยเธอก็ไม่เงยหน้าขึ้นมาขอคืนให้กับเอาก็เล่นมือถืออย่างเดียวเลย เอาโทรศัพท์ด้วยเอา one two three ใครมือว่างไม่ถ่ายรูปขอโบกไม้โบกมือไปมาครับสวยงาม สร้างภาพสร้างภาพนิดหน่อย เพลงต่อไปชื่อว่าโอมจงเงย ขอเสียงหน้าม้าหน่อยครับ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ถ้าทางคุ้นคุ้นแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้าปรบมือแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ต้องการต้องมานั่นเลยนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นเพียงหัวเราะคนเดียวเดียวนั้น จบที่ฉันพนมนิ้วมือทำทุกคนร้องแทนผมโอ้จง โอ้เพราะฉันก็คอยตัวมันลอยไปลอยน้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 อยรักที่เกิดขึ้นนั้นมองตาไม่ใช่มองจอ ชั้นสองช่วยกันปรบมือครับ ชั้นสามช่วยกันปรบมือครับ ชั้นหนึ่งช่วยกันปรบมือค
โอ้เยี่ยมมากครับ คุณกำธร ขอดูว่ามีใครมาบ้าง
โอเคน้องมาปี one two three ที่เราเป็นว่าจะมาถามไม่สมบัติสมบัติอย่างผมไม่สมบัติไม่สมบัติ สารภาพแค่สมบัติที่ว่ารักแค่โอกาสสมบัติกับซ้ำกันซ้ำไอไอคนคนหาคนซ้ำซ้ำข้างกายซ้ำกันกับ X Y ไปสองทีก็ไม่มีหายไม่ดี X ต่างโลกในบ้านเราก็เรื่องทะเลเรื่องมันจะเป็นจริงๆของพี่อายมาคุยกันแบบพี่ชายแล้วรักเป็นคุณใครเป็นแฟนก็พูดตายก็จีบกันวุ่นวายแต่มึงแต่ตึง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 ความรักแต่แล้วคนจะไร้การร้องร้องกันว่าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเงยนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เดียวคุณแต่ก็นานจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือทำกระดาษ โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันต้องคอยตัวมันลอยไปน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ มือว่างอยู่ชูมือขึ้นมาร้องพร้อมกันว่า โอ้จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยตัวมันลอยไปเริ่มน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ